มันมีความจริงเรื่องหนึ่งที่คนกัมพูชาไม่อยากจะยอมรับกันก็คือประเทศเดียวที่เขาเปิดให้แรงงานกัมพูชามากที่สุดก็คือไทยแล้ว แต่ก็ยังไม่ยอมรับกันจนถึงทุกวันนี้ แต่คนกัมพูชาดันไปโมโหไทยมากที่สุดเวลามีปัญหา ความตลกร้ายก็คือเวลาไทยชะลอต่อวีซ่าคนกัมพูชาก็จะวนมาแต่พูดถึงไทยในโซเชียลเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อยู่วนไปอยู่อย่างนั้นแหละ ติดตามความเห็นที่พูดถึงเรื่องนี้ในมุมมองของชาวกัมพูชากันนะครับ ในความเห็นหนึ่งนะครับก็บอกว่าเป็นเพราะว่าการไปญี่ปุ่นของคนกัมพูชามันยาก จะไปสิงคโปร์ก็แพงคือไม่มีเงินตั้งต้นตั้งแต่แรก ต่อให้บางคนหาทางไปได้แล้วนะแต่ว่าเงินตั้งต้นในการไปมันไม่มี สุดท้ายก็เลยกลายเป็นไทยที่ลงตัวมากที่สุดแล้วก็ยังคงเปิดรับอยู่ตั้งแต่ก่อนหน้านั้น แต่ผมกลับรู้สึกว่าคนของเรากลับมีปัญหากับไทยเกือบทุกปีเลยอยู่ตลอด แต่พอเขาจะชะลอรับแรงงานกันจริงๆกลับกลายเป็นว่าเริ่มมาเห็นภาพว่าไม่มีใครเอาเราแล้วแรงงานกัมพูชา บางส่วนนะครับก็บอกว่า คุณน่ะต้องเข้าใจว่าอย่างเกาหลี ถ้าจะรับแรงงานกัมพูชาเนี่ยเขารับแบบโควต้าแบบจำกัดมากๆเลย จำกัดมากไม่รู้เหตุผลเหมือนกัน แต่ว่าพอเป็นคนทางฝั่งไทยก็รับเยอะกว่า นี่ผมแทรกสาระความรู้เพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับ คือการที่ เกาหลีรับคนไทยเยอะกว่าเนี่ยแรงงานนะครับ เป็นเพราะว่าไทยกับเกาหลีใต้มีสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะครับตั้งแต่ยุคก่อนหน้านั้นตั้งแต่นานมากๆแล้วนะแต่ว่ากัมพูชาไม่ได้เกี่ยวอะไรเลย นี่แหละคือเหตุผลว่าทำไมเขาถึงรับโควต้าจำกัดมากกว่ากับประเทศอื่นๆแม้กระทั่งกัมพูชา อีกเรื่องนะครับก็ถูกพูดถึงนะครับว่าเกาหลีนะรับคนกัมพูชาน้อยมาก ญี่ปุ่นก็รับเฉพาะคนที่เป็นทักษะเฉพาะเท่านั้นไม่ใช่แรงงานทั่วๆไปแบบที่ไปทำงานในไทยกัน สิงคโปร์ถ้าพูดภาษาอังกฤษได้ก็พอหางานได้อยู่แต่หลายๆคนก็ได้ไม่มีตังค์อย่างที่พูดถึงกันไปเลย มาเลเซียเขารับอินโดมากกว่า ผมเห็นนะเขาไปรับคนอินโดมีอยู่เยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยจะมารับทำไมคนกัมพูชา ความเห็นถัดมานะครับก็บอกว่า มันเป็นเพราะคนของเราเองกำลังที่จะไปได้ไกลที่สุดก็คือชลบุรี คุณไม่ต้องไปพูดถึงการบินข้ามน้ำข้ามทะเลไปไกลเลย เอาแถวกรุงเทพชลบุรีสมุทรสาครแถวๆนี้พอ นี่แหละคือคนกัมพูชาเองไปได้ไกลสุดก็คือในโซนนี้ อย่างคนเวียดนามที่ผมเห็นนะคนเวียดนามแรงงานเวียดนามเนี่ยเข้าไปญี่ปุ่น คนฟิลิปปินส์ไปยุโรปไปอเมริกา เมียนมาถ้าไม่เลือกไทยก็ไปสิงคโปร์ไปมาเลไปตะวันตก คนลาวก็เห็นไปยุโรปในบางอาชีพ อย่างแรงงานไทยเองก็ส่งเชฟส่งพนักงานโรงแรมไปทั่วโลกได้เลย แต่สำหรับแรงงานคนกัมพูชาทั่วๆไปที่เริ่มต้นจากต้นทุนที่น้อยมากๆเนี่ย มีเส้นทางหลักอย่างเดียวเลยก็คือไทยเท่านั้น นี่คือความจริงที่เราไม่กล้าพูดตรงๆว่าทางเลือกจริงๆ มันบีบจนเหลือมีแค่ไทยเท่านั้นเลย เราไม่ได้มีพาสปอร์ตพาสปอร์ตก็ power ต่ำอีกคือไม่รู้จะไปที่ไหนได้บ้าง เรามี worker power ต่ำกว่าเพื่อนบ้านทุกประเทศหมดเลยลองเทียบดูนะ บางส่วนนะครับให้ความเห็นว่า อย่างไทยปิดประตูแค่วันเดียวนะโหเราก็ปั่นป่วนกันทั้งประเทศแล้วคือไม่รู้จะทำอะไรยังไงกันดี สิ่งนี้เป็นเรื่องที่เราควรจะจำได้แล้วว่าเราง้อไทยมากแค่ไหนไทยปิดด่านวันเดียวแรงงานกลับไม่ได้บางทีหรือว่าแรงงานจะหาทางไปก็ยุ่งยากขึ้น ไทยชะลอวีซ่าอย่างที่เป็นข่าวร้านค้าในปอยเปตซบเซา ไทยชะลอวีซ่าคนก็ไม่ได้ไปทำงานคนตั้งใจมีความหวังอยากจะไปให้ได้ก็ยิ่งไปกันใหญ่ไปไม่ได้ ผมเกรงว่าต่อไปไทยก็อาจจะหยุดรับแรงงานใหม่เลยเงินโอนกลับบ้านอย่าไปคาดหวังเลย ไทยตรวจแรงงานเข้มขึ้นแน่นอนผมมั่นใจและสุดท้ายไทยจะปิดช่องทาง MOU อันนี้ก็เป็นความคาดเดานะครับของในมุมมองของความเห็นนี้เป็นการคาดเดาเฉยนะ ซึ่งเขาก็บอกนะครับว่าอย่าว่าแต่แรงงานเลยนายหน้ากัมพูชาเนี่ยก็ขาดรายได้ด้วย นี่แหละอำนาจต่อรองของกัมพูชาแทบจะไม่มีอะไรเลยอยู่ในมือไทยเกือบหมดแล้วแต่เขาจะเลือกแล้วแต่เขาจะเลือกจริงๆแม้แต่กระทรวงแรงงานในกัมพูชายังต้องมาลุ้นมูดของทางฝั่งไทยเลยว่าเขาจะมายังไงดี อันนี้ก็หมายถึงนะครับว่า หน่วยงานทางฝั่งบ้านเขานี่คือยังต้องมานั่งลุ้นเลยภาษาอะไรเหลือแต่กับแรงงานตัวเล็กๆเนี่ยคือยิ่งลุ้นไปกันใหญ่ ความเห็นต่อมานะครับก็บอกว่าถ้าแรงงานกัมพูชาเลือกประเทศตนเองได้ตั้งแต่ต้นนะ ไทยจะไม่ใช่ตัวเลือกอันดับหนึ่งเลยแต่ปัญหาก็คือไทยถูกยกเป็นอันดับหนึ่งก็เพราะว่าในประเทศเองก็ไม่รอด ปัญหาก็คือคนไม่มีเงินก็เลยต้องเลือกไทยโดยอัตโนมัติ ลองคิดแบบขมๆดูนะคือถ้าแรงงานกัมพูชามีเงินเก็บสัก 50,000 ดอลลาร์เอาตีเป็นเงินไทยแต่2 ล้านนะครับผมให้สัก2 ล้านบาทไทย เขาก็บอกนะครับว่า ถ้าคนกัมพูชามีต้นทุนหรือว่ามีเงินประมาณนี้แหละ หลายๆคนจะไปเกาหลีไปญี่ปุ่นกันได้หมดแล้วปัญหาคือไม่มีเงินตั้งแต่ต้นก็เลยต้องเลือกไทย ไม่ใช่ว่าจะหาทางไปไม่ได้แต่ถ้ามีเงินหาทางไปได้แต่คนส่วนใหญ่ไม่มีเงินแม้จะเริ่มต้นเลยไปเมืองไทยก็ยังต้องหาหยิบยืมเงินไปเลยเพื่อ หาเงินที่เมืองไทยอีกทีประเทศที่ไกลตัวกว่านั้นอย่าเพิ่งไปหวังเลยดีกว่าเพราะนี่คือใกล้สุดและก็ใช้ต้นทุนน้อยสุดแล้ว ก่อนจะรับชมความเห็นกันต่อนะครับผมขอแนะนำเสื้อยืดที่ต้องลืมขุยไปได้เลยกับโฉมใหม่ Ultra Soft Non Iron เสื้อยืดตัวละร้อยในตำนานได้รับการพัฒนาให้ทนกว่าเดิมนุ่มใส่สบายยิ่งขึ้นขุยไม่ขึ้นแต่ผ้านิ่มขึ้นมากอย่างเห็นได้ชัดยับยากไม่ต้องรีดเหมือนเดิมถ้ากำลังมองหาเสื้อยืดอยู่นะครับสามารถดูที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับท่านผู้ชม ขณะที่ความเห็นถัดมาครับก็บอกว่าถ้าโลกนี้มีการมีปัญหากันระดับประเทศแล้วก็มันดูย้อนแย้งกันที่สุดเลยผมคิดว่าระหว่างไทยกับกัมพูชาน่าจะติดอันดับท็อป3ของโลกโดยที่ไม่ต้องจัดประกวดหมายถึงว่ามันมีปัญหาระหว่างกันแต่ขณะเดียวกันก็มีอะไรที่มันไปแบบติดติดขัดขัดกึ่งกึ่ง คือมีปัญหากันก็รู้อยู่แต่ว่าอีกมุมหนึ่งก็อยากเป็นมิตรต่อกัน อันนี้น่าจะหมายถึงระดับผู้คนหรือเปล่าคือเขาบอกนะครับว่า ไทยน่ะจำเป็นต้องใช้แรงงานกัมพูชาอยู่เหมือนกันคุณลองคิดตามดูนะไทยก็ต้องใช้แรงงานกัมพูชาเพราะว่าสามารถจ้างได้ถูก แต่ไทยเองก็ไม่ง้อกัมพูชาได้ด้วยเช่นกันจากปัญหาที่เกิดขึ้น คนของเราเนี่ยก็บอกว่าไม่ง้อไทยก็ได้ในโซเชียลไม่ง้อไทยก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปทำงานประเทศอื่นอยากให้ไทยรู้ว่าต้องพึ่งเราแต่ทีนี้เรากลับมาคิดด้วยตัวของเราเอง แล้วประเทศอื่นประเทศไหนล่ะที่จะเปิดรับเราเป็นล้านๆได้แบบที่ไทยทำ พอกลับมานั่งคิดอยู่สักพักก็เริ่มเห็นภาพแล้วว่าเอ้า ทำไมมันเป็นอย่างนี้ไปได้แต่ที่คนที่ไม่เห็นด้วยนะครับก็บอกว่าอย่าทำราวกับว่าแรงงานกัมพูชาไม่มีทางเลือกอะไรเลยเรามีคุณค่าที่แท้จริงในตลาดแรงงานไทยต่างหาก คือผมเห็นคุณพูดกันนะเนี่ย คนกัมพูชาแรงงานกัมพูชา ทำเหมือนกับว่าไม่มีใครต้องการแล้วถ้าไม่ใช่ไทยแต่ถามจริงเถอะ ถ้าไทยไม่ต้องการแรงงานของเราจริงเนี่ยเขาจะรับเรามากที่สุดในอาเซียนไปทำไมไทยก็รับเราเพราะว่าความสามารถของแรงงานกัมพูชาที่ทำได้เหนือกว่าต่างหาก แรงงานกัมพูชาปรับตัวได้เร็วกว่าเวลาไปอยู่ไทยใช้ภาษาไทยได้มากที่สุดในบรรดาประเทศรอบข้าง แล้วก็เขาลืมลาวไปหรือเปล่าเนี่ยผมรู้สึกว่าเขาตอบเพลินไปนะเนี่ย เป็นแรงงานที่นายจ้างชอบเยอะมากเลยนะเพราะว่าวัฒนธรรมใกล้เคียงกันโดยเฉพาะภาคของการเกษตรเนี่ยทำงานแบบแทบจะเหมือนกันอยู่แล้ว ชาวกัมพูชาได้รับการยอมรับว่าเป็นแรงงานมีวินัยในหลายโรงงานด้วย ผมน่ะค้านเรื่องนี้เลยนะคุณอย่าทำเหมือนกับว่า คนกัมพูชาที่อื่นไม่ต้องการถ้าสามารถทำให้ที่อื่นๆเห็นได้เขาก็รับเหมือนกันนั่นแหละ โดยเรื่องนี้ก็มีคนเข้ามาเห็นด้วยอยู่เยอะเลยครับ เขาก็บอกนะครับว่ากรณีของเกาหลีญี่ปุ่นไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากได้แรงงานกัมพูชาหรอกนะ แต่ระบบทางฝั่งนั้นเน้นทักษะเฉพาะทางและต้องสอบภาษานี่แหละคือปัญหาที่คนกัมพูชาทำไม่ได้ติดแค่ตรงนี้ แต่ถ้าพูดถึงความสามารถในการที่จะไปทำงานอย่างจริงจังคนกัมพูชาทำได้แน่นอนเราทำได้ไปได้เหมือนกัน แต่ในกัมพูชาโครงการอบรมจริงจังบางทีก็ยังไม่ค่อยเข้าถึงคนเลย ความเห็นถัดมานะครับก็เข้ามาเห็นด้วยอีกนะอ๋อก็เห็นด้วยไปทางเดียวกัน อย่างอีกความเห็นก็บอกว่าอย่างฟิลิปปินส์เนี่ยคนฟิลิปปินส์สามารถส่งแรงงานไปทั่วโลกได้เพราะว่าเหมือนทางฝั่งนั้นเขาได้ภาษาอังกฤษเป็นพื้นฐานเดิมอยู่แล้ว อย่างแรงงานเวียดนามที่ผมเห็นนะไปญี่ปุ่นกันเนี่ยเพราะว่าภาครัฐเองก็สนับสนุนภาษาแล้วก็ ระบบ MOU ดังนั้นผมมองว่าเราไม่มีอะไรตรงนี้ต่างหากเราไม่รู้จะไปยังไงด้วยซ้ำหลายๆคนก็ย้ำอย่างกับว่าไทยไม่ง้อเราแต่ถ้าลองปิดแรงงานกัมพูชาจริงๆโรงงานอาหารทะเลโรงงานเสื้อผ้าฟาร์มไก่ไซต์ก่อสร้าง ขาดคนทันทีนะไทยหางานแรงงานใหม่ได้จริงแต่ว่าต้องจ่ายแพงขึ้นมากๆเลยคุณไม่พูดถึงเรื่องนี้กันบ้าง ความเห็นที่เขามาโต้กลับนะครับก็บอกว่าแต่นายจ้างไทยเนี่ยก็ไม่ได้มาดูนะว่าคุณจะมีความภาคภูมิใจในตัวเองสูงแค่ไหนเขาดูแค่ว่าคุณทนทำงานหนักได้ไหมหนีงานง่ายหรือเปล่าค่าแรงถูกกว่าแรงงานในไทยไหมสั่งงานรู้เรื่องไหมแต่ถ้าองค์ประกอบนี้มันไม่ได้แล้วเขามีทางเลือกอื่นเขาก็ไปที่อื่นได้เหมือนกันนะ และเรื่องที่เกาหลี รับแรงงานกัมพูชาเนี่ยผมคิดว่ายังไงใช้คำว่าแทบไม่รับเลยจะดีกว่า ญี่ปุ่นนะก็รับแบบแค่หยิบมือด้วยซ้ำเรียกว่าไม่รับก็จะดีกว่าเขาจะเลือกประเทศอื่นก่อนมันเป็นช้อยอย่างนี้ คือเขาจะเลือกประเทศอื่นก่อนถ้ามีประเทศอื่นเขาเลือกก่อนซะด้วยซ้ำอย่างสิงคโปร์ไม่สนแรงงานไม่มีภาษาเลยอย่างตะวันออกกลางเขาก็ไม่เลือกเราอยู่แล้วเพราะว่าภาพลักษณ์ของเราดูห่างไกลจากเขามากๆคือไม่ได้มีความคุ้นชินต่อกัน ถ้าเขาอยากได้เราเขารับไปนานแล้วไม่ต้องไปรอไปคิดฝืนตัวเองอะไรขนาดนั้นหรอก นี่คือความจริงแบบดิบๆเลยความต้องการของแรงงานกัมพูชา ในตลาดโลกนะมันยังไม่มีเขายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีแรงงานหรือเปล่า คือเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแรงงานกัมพูชาพร้อมทำงานที่ประเทศเขานะเขาไม่รู้เลยเพราะว่าถ้าจะพูดเป็นภาษาชาวบ้านคือไม่มีใครไปติดต่อเขาว่าเรามีแรงงานนะ เราพร้อมส่งแรงงานนะแรงงานเราพร้อมฝึกฝนเพื่อคุณนะ มันไม่มีอะไรแบบนี้เลยเพื่อไป ติดต่อสื่อสารกับโลกภายนอกว่ามีแบบนี้ กลายเป็นว่าแรงงานที่ไปได้กลายเป็นคนที่หาทางไปเองในที่สุดแล้วก็พอจะมีเงินขึ้นมาสักหน่อยซึ่งน้อยคนมากๆที่จะทำได้แบบนั้นดังนั้นคนส่วนใหญ่ก็ต้องเลือกไทยอยู่เหมือนเดิม ความเห็นถัดมาครับบอกว่า ผมมองว่าไทยเขาพึ่งแบบว่า พึ่งพากัมพูชาแบบถ้ากัมพูชาจะหายไปเขาจะหาคนแทนได้ทันทีมากกว่านะ ไทยพึ่งพากัมพูชาแบบค่าแรงขึ้นให้ทีละเล็กทีละน้อยสามารถจ่ายน้อยๆได้คนกัมพูชาก็ทำอยู่ เขาปรับระบบหรือว่าหนึ่งงานแรงงาน ที่ประเทศอื่นๆก็ได้ ความพึ่งพาแบบนี้เรียกว่าพึ่งพาแบบแทนได้ง่าย มันไม่ใช่พึ่งแบบว่าถ้าขาดแล้วจะล่มโดยทันทีโดยอีกความเห็นนะครับก็เข้ามาเสริมกันนะครับมาบอกว่า แล้วทำไมร้านค้าในปอยเปตคือแทบจะเจ๊งทุกครั้งที่ไทยปิดด่าน ทำไมหลายๆครอบครัว จำนวนมากรอเงินจากไทยกันอยู่อย่างเดียวเลยมากกว่างานในบ้านของตัวเอง ทำไมแรงงานไม่เลือกไปประเทศอื่นๆกันคุณตอบเรื่องเหล่านี้ให้ได้ คำตอบมันชัดมากๆไม่ต้องพูดอะไรต่อความจริงมันอาจจะไม่สวยนะแต่ความจริงไม่เคยโกหก คุณจะสู้ด้วยอะไรก็ได้นะแต่ว่าโลกใบนี้ขับเคลื่อนด้วยประเทศไทย โดยเฉพาะในมุมมองของความเป็นโลกทั้งใบของแรงงานเองประเทศไทยแทบจะเป็นโลกทั้งใบของเขานะโลกทั้งใบในแบบที่หลีกหนีไม่ได้ด้วยและอยากจะไปด้วยความเต็มใจด้วย เพราะว่านอกเหนือจากไทยไม่มีโลกใบไหนที่จะเปิดประตูให้กับเขาจริงๆ ในหนังหลายเรื่องตัวละครมักจะพูดว่าโลกมันกว้างใหญ่ออกไปตามหาความฝันสิแต่ว่าไอ้คำว่าโลกที่กว้างใหญ่ของคนกัมพูชาจำนวนมากเลยก็คือประเทศไทยนะ สำหรับแรงงานกัมพูชาหลายแสนคนหรือเป็นหลักล้านโลกที่กว้างใหญ่ตามตำราจบลงที่ชายแดนอรัญญประเทศแต่ถ้าไปไม่ได้ก็คือนั่นคือประตูที่ปิดอยู่สำหรับโลกกว้าง ในหัวคนจำนวนมากไปไทยเท่ากับเริ่มต้นชีวิตใหม่ไปไทยเท่ากับการไปมีรายได้ครั้งแรกในชีวิตสำหรับคนหนุ่มสาวด้วยซ้ำ ไปไทยไปหาประสบการณ์โลกกว้างๆไปไทยไปเจอสิ่งที่บ้านเกิดไม่เคยให้เราได้เลย ไทยน่ะคืออีกจักรวาลหนึ่งที่ให้ทุกอย่างที่ประเทศของตัวเองให้ไม่ได้รายได้ที่มากกว่างานมีทุกวี่ทุกวัน สังคมเมืองใหญ่เทคโนโลยีสาธารณูปโภคสิ่งที่เรียกว่าโอกาส กัมพูชาคือบ้านที่เราจากมาแต่ไทยคือโลกภายนอกทั้งใบเลย และโลกภายนอกนี้เนี่ยมีขนาดเท่ากับประเทศเดียวซะด้วยซ้ำ เรื่องนี้มีคนมาเห็นด้วยนะครับเขาบอกว่า เป็นเพราะว่าไปไทยเนี่ยมันเท่ากับการไปต่างประเทศแล้วโดยอัตโนมัติ แต่ความจริงก็คือ ไปประเทศอื่นไม่ได้เลยต่างหากถ้าไปไกลกว่านี้ค่าเดินทางก็แพงเกิน จะไปไกลกว่านี้เขาก็ไม่รับไปถึงทั้งทีก็ไม่รับอีกต่างหาก หรือถ้าจะไปกว่านั้นก็ต้องมีภาษาไปไกลกว่านี้ต้องมีทักษะมีต้นทุน หรือแม้กระทั่งต้องมีภาครัฐพาไปซึ่งกัมพูชาก็ไม่มีเหมือนเวียดนามเขา ดังนั้นไทยก็เลยกลายเป็นโลกภายนอกเพียงหนึ่งเดียวเลย ที่ผู้คนจะสามารถเอื้อมถึงได้ด้วยตนเอง เหมือนกับคนที่พูดว่าออกไปเห็นโลกที่กว้างสิไปเกาหลีใต้สิ ผมเชื่อเลยว่าคนจำนวนมากก็จะตอบว่ากว้างสุดก็น่าจะอยู่ที่กรุงเทพแล้วแหละแถวๆกรุงเทพชลบุรีสมุทรสาครไอ้นี่คือกว้างสุดๆแล้วเนี่ย มันกว้างสุดๆสำหรับผมแล้วพี่ทยอยดูความเห็นสั้นๆที่เข้ามาตอบกลับกันมานะครับอย่างในความเห็นเองก็บอกว่า ต่างประเทศประเทศเดียวที่รับเรามากกว่าโลกทั้งใบอีก มันก็คู่ควรที่จะเป็นโลกกว้างนะในประเทศไทยมีตลาดมีนิคมอันนี้ก็พูดถึงสถานที่ทำงานนะครับ แต่รู้ไหมว่าบางทีมันใหญ่กว่ากัมพูชาในที่ที่เราไปที่ไหนก็ไม่มีงานให้ทำเลย ความเห็นของอีกคนครับบอกว่าผมไม่ได้อยากอยู่ไทยหรอกแต่ถ้าไม่อยู่ไทยก็จะได้อยู่แค่ อยู่ที่บ้านแล้วก็นอนอยู่เฉยๆเราย้ายประเทศไม่ได้เพราะโลกมันไม่เปิดประตูให้เรา ความเห็นสั้นๆอีกคนนะครับบอกว่าอย่าไปโทษไทยมากเลย ประเทศเราต่างหากที่ไม่มีที่อะไรให้ทำให้คนอยู่ได้ทำให้จะต้องมองไทยเป็นเหมือนโลกอีกใบ ถ้าเรามีงานดีตั้งแต่ต้นนะไม่มีใครไปเสี่ยงลุ้นข้ามด่านกันหรอก ความเห็นต่อมาครับบอกว่าโลกนะมีหลายร้อยประเทศแต่ว่าประเทศเดียวที่รับแรงงานโอ้โหน่าเศร้านะมีประเทศเดียวด้วยซ้ำเนี่ยภาพยนตร์ดังๆหนังดังๆจากฮอลลีวูดบอกว่าต้องกล้าที่จะทำตามความฝัน แต่ชีวิตจริงถ้าเกิดที่กัมพูชาเราควรจะบอกกับตัวเองว่าให้กล้าที่จะข้ามชายแดนให้มันได้ก่อนก็พอแล้ว ความเห็นในช่วงท้ายๆนะครับก็บอกว่า โมโหไทยโมโหได้นะแต่ว่าต้องระลึกไว้ด้วยว่าไม่มีที่ไหน ให้กับคนกัมพูชาได้มากกว่านี้แล้ว ผมคิดว่าผมเองก็ไม่ได้ติดไทยแต่ผมติดอยู่กับความจริงที่ว่าผมนำไปที่อื่นไปตลาดแรงงานอื่นๆไม่ได้เลย ผมอยากจะไปญี่ปุ่นอยากจะไปเกาหลีเหมือนที่มีการพูดถึงกันแต่น้อยคนมากนะที่จะไปได้ผมไม่มีเงินเงินไม่มีภาษาก็ไม่มี ระบบในประเทศก็ไม่พร้อมผมจะไปเรียนภาษาเกาหลีที่ไหนก่อนก็ยังไม่รู้เลย เลยต้องยอมรับว่าไทยคือโลกภายนอกของพวกเราอย่างแท้จริงในอีกความเห็นสุดท้ายนะครับก็บอกว่า ในท้ายที่สุดเนี่ยความจริงที่คนกัมพูชาวิ่งไล่ตามทุกสิ่งทุกอย่างมันคือการวิ่งไล่ตามไทยตั้งแต่ต้น ในแบบที่หลายๆคนก็รู้ตัวแต่อีกคนในโซเชียลก็อาจจะไม่รู้ตัวหรืออะไรยังไง เราไล่ตามไทยมาตลอดอยู่แล้วในมุมของคนที่ทำงานแล้วก็ได้เงินมาใช้ชีวิตในกัมพูชา ประเทศไทยเลยเปรียบเสมือนไม่ใช่แค่ประเทศปลายทางอย่างเดียวแต่เป็นโลกใบเดียวที่ถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่เห็นกันตั้งแต่ในยุคโทรทัศน์ละ ดูกันอยู่ในโทรทัศน์เห็นเมืองใหญ่เห็นกรุงเทพมหานครเห็นพื้นที่ต่างๆในประเทศไทย นั่นคือโลกใบเดียวที่ถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่การนั่งจดจ่ออยู่หน้าทีวีตั้งแต่ในช่วงยังไม่ได้เติบโตขึ้นมาจนเติบโตขึ้นมาก็เลยกลายเป็นสิ่งที่ใฝ่ฝันอยากจะไปยืนอยู่ตรงนั้นจริงๆ โอ้โหผมรู้สึกว่าเรื่องราวที่เขาพูดถึงกันมุมมองที่เขาให้ความเห็นกันเนี่ย มันเป็นอะไรที่ดูแคบมากเลยนะครับในมุมของคนคนหนึ่งเติบโตมาในกัมพูชา คือจะเหลือแค่ไทยแล้วในการที่จะไปได้ไปเวียดนามก็ไปได้อยู่แต่มันไม่คุ้มไงอันนี้ต้องพูดถึงนะครับกรณีของการไปเวียดนามของเขาเรื่องราวในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับหวังว่าท่านผู้ชมจะได้ข้อคิดมุมมองใหม่ๆบ้างนะฮะเรียบเรียงมานั่งเล่าสู่กันฟังนะครับถ้าชอบการเล่าสไตล์นี้มาติดตามกันต่อในหัวข้อถัดไปด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมครับสวัสดีครับ